สวัสดีครับ วันนี้พวกเราทีมงานมอไซค์จะมาเล่าข่าว Loncin เปิดตัว Bicose Real ไฟว์ ที รถสกูตเตอร์ไฟฟ้ารุ่นแรก เราอาจจะคุ้นเคยนะครับกับ Loncin ผู้ผลิตรถจักรยานยนต์จากประเทศจีนนะครับผมที่สร้างชื่อเสียงทั่วโลกนะครับผม Loncin เนี่ยได้จัดตั้งพันธมิตรเชิงกลยุทธ์นะครับผมกับผู้ผลิตจำนวนมากมายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์หรือส่วนประกอบของเครื่องยนต์ต่างๆนะครับผม ตัวบริษัทเองนะครับผมก็ยังแบบผลิตนะครับผมพวกแบรนด์ครับอะไรย่อยๆแบบพรีเมียมนะครับผมให้กับรถมอเตอร์ไซค์หลายรุ่นนะครับในรุ่น Middleweight อีกด้วยนะครับผมในราคาที่ไม่แพงนะครับของตลาดยุโรปอีกด้วย ซึ่งตอนนี้นะครับผมทางค่ายเนี่ยมี plan นะครับผมที่จะเปิดตัวรถสกูตเตอร์ไฟฟ้านะครับซึ่งหากมองครั้งแรกเนี่ยตัวรถเองนะครับผมรูปร่างรูปทรงเนี่ยอาจจะทำให้เรานึกถึงนะครับผม Honda เอ ดี วี หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับผมแต่จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับผมทำให้มีส่วนเว้าส่วนโค้งเนี่ยมากขึ้นนั่นเอง ซึ่งแน่นอนครับว่าแผงหน้าปัดเนี่ยก็เปลี่ยนไปอีกด้วยนะครับผมแต่ว่าในส่วนของช่วงล่างนะครับผมทางโช้คหลังเองเนี่ยจะใช้นะครับผมโช้คอัพนะครับผมเป็นแบบนอนนั่นเองนะครับทำให้ตัวรถเองเนี่ยรับแรงนะครับผมในช่วงของแนวนอนจากล้อหลังนั่นเองนะครับ ในตอนนี้ครับผมยังไม่มีกำหนดว่า Bicose Real ไฟว์ ที เนี่ยจะใช้แบตเตอรี่หรือมอเตอร์แบบไหนนะครับผมแต่สิ่งที่พอรู้นี่ก็คือมอเตอร์ไฟฟ้านะครับผมจะวางตรงกลางระหว่างผู้ขับขี่อย่างแน่นอนครับเพื่อให้มีจุดศูนย์ถ่วงนะครับผมที่ต่ำและสามารถพลิกรถได้ง่ายนะครับผมและเคลื่อนไหวได้ดีนะครับผม ตัวรถเองนะครับผมจะสามารถทำความเร็วสูงสุดเนี่ยได้อยู่ที่ประมาณนะครับผม เก้าสิบหกจุดห้า กิโลเมตรนะครับโดยประมาณ หน้าจอแสดงผลนะครับผมเป็น ที เอฟ ที ขนาดใหญ่นะครับผมและตัวรถเองจะมีออปชั่นของ U-Box นะครับผมมาให้ขนาดใหญ่ถึง สามสิบ ลิตรเลยครับผม โช้คหลังนะครับผมที่วางเป็นแนวนอนสามารถปรับความแข็งและความนิ่มของตัวโช้คอัพได้นะครับผมเรียกได้ว่าตัวของ Bicose Real ไฟว์ ที นะครับผมมีอุปกรณ์ที่สำหรับรถสกูตเตอร์ณสมัยนี้มีครบทุกอย่างเลยก็ว่าได้ครับเรียกได้ว่าเป็น e-scooter ที่ค่อนข้างล้ำสมัยเลยครับถ้าผลิตออกมาซึ่งประเทศจีนก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับเรื่องนี้ เรามาดูนะครับผมว่าตลาดของ Bicose Real ไฟว์ เนี่ยจะเข้ามาอยู่ในฝั่งเอเชียฝั่งประเทศไทยเราหรือไม่นะครับผมซึ่งส่วนตัวผมคิดว่าก็อาจจะเข้ามาค่อนข้างยากแต่ในอนาคตก็เรียกได้ว่านะครับผมอะไรก็เปลี่ยนแปลงได้เสมอนะครับเรามารอดูกันดีกว่าครับว่าจะมาขายหรือไม่นั่นเองนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อไปด้วยครับผมแมนไอซ์รายงาน